ก็มีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันในพื้นที่ภาคเหนือนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะคะว่าวันนี้มีเพิ่มที่ไหนกันบ้างค่ะขอไปเริ่มกันที่จังหวัดแรกค่ะที่จังหวัดน่านค่ะวันนี้นะคะมียอดผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มถึงเก้าสิบสองรายด้วยกันค่ะทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมที่จังหวัดน่านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ คนจังหวัดเชียงใหม่นะคะยอดติดเชื้อเพิ่มวันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองรายค่ะทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมที่เชียงใหม่อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยสามสิบหก คนจังหวัดแพร่ค่ะติดเชื้อเพิ่มวันนี้ห้าสิบสองรายทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบหกคนส่วนที่จังหวัดเชียงรายนะคะวันนี้ติดเชื้อเพิ่มยี่สิบเก้ารายค่ะทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมที่จังหวัดเชียงรายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ คนค่ะ
คุณผู้ชมครับไปต่อที่จังหวัดลำพูนครับวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สี่สิบสาม รายครับทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนครับจังหวัดพะเยาครับวันนี้พบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด รายทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด คนจังหวัดลำปางครับพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด รายครับทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม คนและจังหวัดสุดท้ายครับที่แม่ฮ่องสอนครับวันนี้ติดเชื้อรายใหม่ สาม รายครับทำให้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนครับ
ในพื้น